สวัสดีค่ะ สวัสดีมากับน้องภูเขาแล้วก็ไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้านเฮาค่ะ ไม้ไผ่เสียงไผ่ ไม้ไผ่โบงเพิ่นจะรูใหญ่กว่านี้เนาะค่ะ รูใหญ่กว่านี้ เราจะเอามาทำแจกัน
จะเป็นของเล่นสองก็ได้
เป็นของเล่นส่งก็ได้สำหรับน้องภูเขาเพิ่นจะเอาเป็นของเล่นค่ะ
แม่เจาะให้หน่อยนะ
ได้เลย
แม่เจาะอันนี้ให้หน่อยนะ
เดี๋ยวจะมาเลาะ
จะเอาไว้เล่นที่สองอะแม่
ตรงตาค่ะเลาะเลาะตรงตานี่ออกค่ะ เลาะตรงตาออกให้สวยงาม แล้วก็จะมาขัดตรงนี้ให้เงาๆค่ะ แล้วเราก็จะมา อันนี้คือเราว่าเราจะทำประมาณนี้ค่ะ แล้วเราจะทำไม้ไผ่ขึ้นมา แล้วก็จะทำตัวปลา
ทำเป็นของเล่นตัวต่าง
เป็นแถวเป็นแถวสิไหมค่ะ งาม งามคือคิดอยู่ในความคิดของเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะ
ทำเป็นของ
ถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานให้ชมแต่มาเล่าให้ฟังก่อนว่า
เล่นก็ได้ทำเป็นของเล่นก็ได้
อันนี้คือกระบอกไม้ไผ่ที่จะมาทำเป็นแจกัน แจกันปลาตะเพียนค่ะ ส่วนที่จะมีสมุนไพรใส่เข้าไปโมบะเอปรับอากาศใส่เข้าไป
จิก กูจิก กูจิกกูจิก
รอชมอีกที่นึงค่ะ อันนี้คือให้ชมกระบอกไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้านเฮา เดี๋ยวต้องมารอตรงตาเพิ่นออกอีกค่ะ นี่ตรงตา แต่จะเอาตรงตาไว้ จะเอาตรงไอ้ตรงที่บ่สวยออกค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแจกันตั้งโชว์ ตั้งโชว์ตรงที่เราชอบหน้าพระพุทธรูปก็ได้ค่ะ
มาดู
หน้าตรงโต๊ะทานข้าวจังซี่ก็ได้ค่ะ
ไปไปไป
อันนี้เป็นของเล่นน้องภูเขา
ไป
เป็นของเล่นน้องภูเขาเลยค่ะ เป็นของเล่นใหม่โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อ คือเป็นของธรรมชาติบ้านเฮา สมัยก่อนเคยได้เล่นด้วยกันด้วยค่ะนี่
แม่เหรอ
บางปก
แม่เคยเล่นเหรอ
ใช่ใช่เคยเล่น
แม่เล่นแบบไหน
แม่ก็เล่นแบบนี้แหละ ปู่ทวดก็ตะเอาให้แม่ตำหมากอย่างนี้ ทำเป็นไม้ตำหมาก ทำเป็นบ้างปก เป็นบ้างหินจังซี่ไหมค่ะ บางคนอาจจะเคยเล่นเนาะค่ะ บางปก แต่ทุกวันนี้เด็กไม่รู้จักคำว่าบางปกหรอกค่ะ
ดมดูสิมันเหมือนหมากเลย
เหรอหอม หอมกินเหยื่อไม้ไผ่
เหมือนหมากไหมแม่
เหมือนจังเอามาเฮ็ดข้าวหลามจังซี่ ประโยชน์ของเยื่อไม้ไผ่คือวิตามินเด้อค่ะ วิตามินให้เราสมัยก่อนจะใช้ไม้ไผ่ เยื่อของไม้ไผ่ที่มาทำข้าวหลาม
งางา
ที่มาทำข้าวหลามนี่ ไม่ใช่ว่าจะมากินแต่ข้าวหลามอย่างเดียวเด้อค่ะ ข้าวด้วย แล้วก็เยื่อ เยื่อข้างในไม้ไผ่เราก็ได้กินด้วย เป็นวิตามินอย่างดีของคนโบราณเนาะค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของไม้ไผ่ใช้ได้ตั้งแต่
บำรุง
ไม้ใบ
ต่อได้กี่ซาน่า
ใบก็ใช้
ฮะ
ลำต้นราก ใช้ประโยชน์ได้มากมายร่มก็ได้เป็นร่มเงาให้เราได้พักพิง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่
นอเพิ่นก็ใช้ได้อันนี้เป็น
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี
ลำไม้ไผ่ที่แจก เตรียมเป็น
่
แจกัน เดี๋ยวทำเป็นแจกัน
ติ๊กติ๊กตัก
รอชมก็จะมารอเรากันหลายขั้นตอน
อืออืออ
แต่เราก็ชื่นชอบงานด้านนี้ เราก็จะทำออกมาให้สวยค่ะ น้องภูเขาเลี้ยงเหรียญอย่างสนุกสนานเลยนี่ค่ะ นี่นี่ไม้ไผ่ กระบอกไม้ไผ่ทำเป็น
เนี่ย
ทำเป็นไรแม่จ๋าจะทำเป็นไรลูกฮะทำเป็นไรบอกสิ เป็นอะไรนะจำได้ไหมนี่
ของเล่น
ของเล่นนะของน้องแต่แม่จ๋าจะทำเป็นอะไรรู้เปล่า
ปลา
ปลาเป็นโมบายเป็นพวงกุญแจ
สมัยเล็กๆทำไมแม่เคยเล่นนี้อ่ะ
เป็นพวงกุญแจ
อ่ะตอนเล็กๆทำไมแม่เคยเล่น
เป็น แจกันหลายๆอย่าง
อืมอย่าเอาของเล่นน้องทำ
เรียงให้ดูเรียงให้ดู ขอบคุณค่ะเอาสวัสดีครับที่ลูกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
นี้
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ